สวัสดีครับ ขอคุยเรื่องถ่ายเอกสารสักหน่อยนะครับ เคยถ่ายเอกสารที่มีการต่ออีกหลายหน้าหลายชุดไหมครับ พอถ่ายสำเนาเสร็จแล้วต้องนำมาเรียงเพื่อรวบรวมเป็นชุดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ การเรียงเอกสารเป็นชุดอย่างนี้ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า collate ผมจะสะกดให้นะครับ C O L L A T E collate เช่น You need to collate the pages after you have photocopied them. เข้าใจไหมครับ ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ You need to collate the pages after you have photocopied them. You need to หมายถึงคุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง Collate the pages หมายถึงรวบรวมหน้า After you have photocopied them หมายถึงหลังจากถ่ายเอกสารหน้าเหล่านั้นแล้ว ดังนั้น you need to collate the pages after you have photocopied them จึงให้ความหมายว่า คุณจะต้องรวบรวมหน้าหลังจากถ่ายเอกสารหน้าเหล่านั้นแล้ว อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ You have collated these pages incorrectly. คุณรวบรวมหน้าเหล่านี้ผิด You have collated these pages incorrectly.